เพื่อนสนิทเปิดสภาพจิตใจ ติ๊กชิโร่ เล่านาทีโทรรัวๆจนรับสาย ทำเอาแฟนคลับและเพื่อนๆในวงการบันเทิงต่างตกใจ หลังจากที่ติ๊กชิโร่ได้โพสต์ภาพอาวุธปืน พร้อมแคปชั่น ปริศนาที่ทำให้ทุกคนเป็นห่วงระบุว่า โปรดติดตามตอนต่อไปว่าใจจะไปได้ไกลแค่ไหนภายในไม่กี่วันนี้ มีคำตอบให้ครับ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่สนับสนุนครับ ซึ่งพี่น้องในวงการบันเทิงได้พยายามติดต่อกันตามหาตัว จนในที่สุดเจ้าหน้าที่ได้ประสานตำรวจส่งสายตรวจไปถึงที่บ้านพบคนขับรถแจ้งว่าติ๊กชิโร่อยู่กับภรรยามีแขกอยู่ที่บ้านติ๊กปกติและปลอดภัยดีตามที่ปรากฏเป็นข่าวไปแล้วนั้น ขณะที่หนุ่ยพงษ์สุขหิรัญพฤกษ์พิธีกรชื่อดังด้านไอทีเพื่อนใกล้ชิดของติ๊กชิโร่ได้โพสต์เล่าหลังเกิดเหตุว่า เพื่อนฉันในสองคนพยายามติดต่อผมมารัวๆเพื่อให้ติดต่อพี่ติ๊กให้ได้ ผมอยู่ในระหว่างการ test รถในงานหนึ่ง ก็ขอ instructor หยุดรถทันทีและโทรเลย ผมทราบเรื่อง 16:39 น.และแกรับสายแรกผมตอน 16:41 น.น้ำเสียงไม่ค่อยดีและน่าห่วงครับ โดยส่วนตัวแกเคยส่งสัญญาณกับผมแล้วหนึ่งครั้งหลังวันจบคอนเสิร์ต ผมบอกบางท่านที่พอปรึกษาเรื่องนี้กันได้ และไม่สบายใจมาตลอด ชีวิตศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ในวัยนี้ไม่ง่าย เพราะผ่านร้อนผ่านแดดแผดเผาผิวให้เป็นที่ต้องระคายเคืองมาเป็นระยะ หลักๆ คือเครียดน้ำเสียงไม่ค่อยดีและดูยังไม่ค่อยมีสมาธินักตอนคุยกับผม ส่วนรายละเอียดอื่นๆ ขอให้เป็นการเปิดเผยตามเวลาครับ ตอนนี้ตัวผมยังติดงานอยู่ในเมืองแต่ได้ส่งพิกัดบ้านให้อาสาจิตวิทยาแล้ว ผ่านเพื่อนสรปุก และให้เบอร์ที่จำเป็นต่อการติดต่อไปแล้ว แกอยู่บ้านครับตอนโทรไป 16:39 น.และผมได้แนะนำให้ออกจากบ้านก่อน ขอให้มองปัญหาเป็นศิลปะไปซะไม่ต้องคิดอะไรให้รู้สึกหนักหัวให้ออกจากจุดไม่สบายใจก่อนถ้าแกเชื่อผม ตอนนี้ก็ไม่น่าอยู่บ้านแล้วครับ แต่โทรไปไม่ว่าจะกี่ครั้งทั้งเบอร์จริง และไลน์ก็ไม่รับสายแล้วนะครับ หวังว่าเสียงที่ส่งผ่านไปได้ในครั้งแรก จะให้กำลังใจในระดับดีให้แกสบายใจขึ้นบ้างครับ อัปเดต เจ้าหน้าที่สายตรวจไปถึงที่บ้านพบคนขับรถแจ้งว่าคุณติ๊กอยู่กับภรรยามีแขกอยู่ที่บ้านคุณติ๊กปกติและปลอดภัยดีครับ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆ ด้วยนะครับขอบคุณครับ